ตอนที่ 5 ลิงก์หรือ URL ที่เชื่อมกับ SMS ในมือถือ สำหรับในตอนนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงตัวที่ง่ายๆนะครับแต่บางทีความเข้าใจที่ไม่ลึกซึ้งทำให้บางครั้งครับเราก็ท่องโลกอินเทอร์เน็ตอย่างไม่ค่อยเข้าใจมันนะครับในตัว URL หรือว่าลิงก์เราจะได้ยินกันบ่อยมากเลยนะครับมันคืออะไรครับสำหรับลิงก์หรือ URL นั้นนะฮะมันมีคำเต็มอยู่นะครับก็คือ Uniform Resource Locator นะครับซึ่งมันก็จะหมายถึงการระบุที่ตั้งนะฮะถ้าพูดง่ายๆครับมันเหมือนกับว่าเราจะไปหาใครเราก็ต้องรู้เป้าหมายหรือพูดง่ายๆรู้ที่ตั้งของผู้ที่เราจะไปหาเหมือนบ้านเลขที่เลยนะครับสิ่งสำคัญเลยของตัว URL นั้นเป็นส่วนที่ทำให้เรารู้ว่าเป้าหมายที่เราจะเข้าไปค้นนั้นคืออะไรนะฮะทุกๆเว็บไซต์จะต้องมีตัว URL กำกับไว้และเวลาที่เรา search หรือว่าค้นหานะฮะไม่ว่าเราจะใช้ตัวเบราว์เซอร์ใดๆก็ตามจำเป็นครับที่เราจะต้องใส่ลิงก์ URL เพื่อค้นหาแม้กระทั่งตัวบัญชีต่างๆที่เราแม้กระทั่งบัญชีต่างๆนะครับหรือว่า Account ที่เราลงทะเบียนใช้งานในแอปพลิเคชันนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น IG หรือ TikTok ก็ตามเราก็จะต้องมี URL ของเราเช่นกันนะครับเพื่อเป็นการทำให้คนอื่นๆเข้าหาเราได้จากตัว URL นั้นเอาละครับเรามารู้จักเจ้าตัว URL อย่างเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับURL นั้นมีลักษณะอย่างไร เริ่มต้นเลยนะครับเราคงจะเคยเห็นลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัว link URL นะฮะก็จะมีส่วนประกอบสำคัญนะครับซึ่งส่วนตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าจะมีตัว HTTP ตรงส่วนที่เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินนะครับส่วนนี้อยากจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันมี2แบบด้วยกันก็คือ HTTP และ HTTPS ต่างกันตรงที่ตัวนี้ในภาพไม่มี S กับสิ่งที่เป็น HTTP และมี S ถ้าจะพูดง่ายๆครับแบบมี S จะเป็นตัวที่ปลอดภัยแต่ถ้าเป็น HTTP ตามในภาพนี้ก็ค่อนข้างไม่ปลอดภัยนะครับอาจจะแนะนำให้รู้จักเราก็จะเรียกมันว่า scheme นะฮะหรืออีกอย่างหนึ่งนะเราจะเรียกมันว่าโปรโตคอลถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ HTTP หรือ HTTPS นะครับมันเหมือนกับถนนนะเป็นถนนเส้นหลักที่จะพาเราไปสู่บ้านของเป้าหมายที่เราจะไปหาเขาต่อมาเรามาดูส่วนที่2กันนะครับที่เขียนว่าเป็น authority นะครับก็คือส่วนนี้เป็นส่วนที่บอกตำแหน่งที่ตั้งอย่างแท้จริงแล้วครับส่วนที่เป็นส่วนแรงเงาสีเหลืองนะฮะ ที่ใช้หลังตัว www แล้ว dot แล้วใช้คำว่า example.com ตรงนั้น ทั้งหมดตรงนี้นะครับ มันยังมี 2 ส่วนอีกเห็นไหมครับ ส่วนที่เป็น example กับส่วนที่เป็น .com เรามารู้จักกันก่อนนะครับ ทั้งหมด 2 ส่วนนี้เลยนะครับ ทั้ง example และ .com ที่อยู่ภายในส่วนของพื้นที่แรงเงาสีเหลืองนี้ เราจะเรียกมันว่า domain เรามาดูส่วนหลังก่อนเลยนะครับ ตรง .com ตรงนี้นะครับเป็นโดเมนเหมือนกันครับ แต่เป็นโดเมนที่จะมีชื่อเรียกว่า Top Level Domain ตัวย่อนะครับ TLD นะฮะ เจ้าตัว TLD หรือ Top Level Domain พูดง่ายๆครับ เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายสุดมันคือนามสกุลนะลักษณะของเว็บไซต์ต่างๆนะครับจะต้องมีการบ่งบอกว่ามันอยู่ในสกุลอะไรนะฮะเช่น .com เนี่ยมันก็คือองค์กรที่แสวงหาผลกำไร ถ้าเป็น .com จะไม่มีปัญหาแล้วครับ จะจบตรงนี้เลย แต่ถ้าเป็น dot อื่นๆ อาจจะมีตัวพ่วงท้าย ในตัวพ่วงท้ายตรงนี้นะฮะเราคงเคยเห็นนะครับ dot อื่นๆ ที่ไม่ใช่ .com นะฮะแล้วจะมีคำว่า .th ต่อท้าย เช่น .ac เปลี่ยน .com เป็น .ac แล้วจะมีการ .th ต่อท้าย th ตรงนี้ครับ มันก็คือ Thailand นะ เป็นตัว TLD ที่บ่งบอกประเทศหรือ country TLD นั่นเองครับ .th ก็คือประเทศไทย .jp ก็คือประเทศญี่ปุ่น อันนี้เป็นต้นนะครับ เอาละต่อมาครับ ส่วนที่อยู่หลัง www. ตรงนี้ละครับ มันจะเป็นตัวชื่อจริง ๆ แล้วครับ ส่วนนี้มันคือชื่อของโดเมน เราเรียกตรงนี้ว่า domain name เลยครับ ต่อมาเรามารู้จักนามสกุล หรือไอ้เจ้าตัว TLD กันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราท่องไปในโลกของอินเทอร์เน็ต เวลาที่เราเข้าไปอยู่ในสังคมดิจิทัล สิ่งที่เราจะต้องเจอมาก ๆ เลยก็คือตัวเว็บไซต์ต่าง ๆ นะครับ เจ้าตัว TLD ตรงนี้มันจะเป็นตัวบ่งบอกหมวดหมู่ทำให้เรารู้ว่าควรจะค้นสิ่งใด ตัวที่เราเจอบ่อยๆ แน่นอนครับคือ .com เห็นไหมฮะ มันคือกลุ่มที่แสวงหาผลกำไร ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกันไปแล้วนะ ตัวอย่างเช่น กลุ่มธุรกิจการค้าต่างๆนะฮะ เราคุ้นเคยแน่ๆครับ เช่น www.hotmail.com เห็นไหมครับ หรือ www.clipmax.com นะ แม้กระทั่ง Facebook ก็เป็น www.facebook.com ต่อมาครับ ในนามสกุลที่เราจะพบบ่อยอีกก็คือ .org org เนี่ยนะครับมันก็หมายถึงเป็นองค์กรแล้วครับ organization นะฮะมันก็คือหน่วยงานที่ไม่หวังผลกำไรนะลักษณะของ org นี้โดยปกติแล้วจะเป็นองค์กรการกุศลต่างๆนะครับ เช่น thai.tourismthailand.org หรือ th.wikipedia.org ต่อมานะครับเราจะเจอ .net นะฮะ .net นี่เป็นสิ่งที่เราก็พบบ่อยเช่นกันนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายต่างๆนะครับเขาจะใช้ .net นะฮะ worldwideweb.flashfry.net worldwideweb.thailand.net เป็นต้นนะฮะ ต่อมาครับเรามาดู .co การ .co ตรงนี้นะครับจะต่างจาก .com อันแรกตรงที่ว่าในการขอจดทะเบียนของภาคเอกชนเพื่อประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับการ .co แล้วจะต้องมีการจดทะเบียนว่าอยู่ในประเทศใดด้วย จึงจะต้องมี .th ต่อท้ายเห็นไหมครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะฮะอย่างเช่น www.pizza.co.th แบบนี้เป็นต้นนะครับต่อมาครับนามสกุลที่เราจะเจอบ่อยๆอีกเหมือนกันก็คือ .or นะฮะอันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นองค์กรสากลซะมากกว่านะครับตัวอย่างเช่นนะครับ www.redcross.or.th แบบนี้เป็นต้นนะครับหรือ www.bot.or.th ต่อมานะครับอันนี้แน่นอนครับเราก็จะพบเห็นบ่อยเช่นกันคือ .go นะฮะก็คือพวกกลุ่มของหน่วยงานราชการ government นะครับหน่วยงานราชการกลุ่มนี้นะครับตัวอย่างเช่นเลยนะครับ www.immigration.go.th นะฮะ www.customs.go.th นะฮะนี่แหละครับคือนามสกุลหลักๆที่เราพบ และถ้าหากว่าเป็นนักเรียนนักศึกษานะฮะเวลาค้นงานต่างๆเนี่ยนะครับก็มักจะต้องมาค้นในนามสกุลกลุ่มนี้ก็คือ .ac นะครับเป็นพวกกลุ่ม Academy นะเป็นสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับเช่น www.strivit.ac.th www.sg.ac.th นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตัวนามสกุลที่เราควรจะรู้จักนะครับเป็นสิ่งที่เราใช้กันบ่อยมากเลยทีเดียวครับ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้จักกันต่อไปนะครับก็คือตัว Bitly Link นะฮะ Bitly Link มันคืออะไรครับถ้าพูดง่ายๆนะครับตัว URL มันจะมีความยาว บางครั้งมันมีความยากต่อการจดจำนะครับ จึงมีรูปแบบของการทำให้ลิงก์มันย่อลง URL ที่ย่อสั้นลงจะง่ายต่อการคลิกนะฮะ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างในแถบสีเขียวอ่อน ท่านเห็นนะครับ https:// แล้วก็ตามด้วย treechawa.psu.ac.th แล้วตามมาอีกมากมายเลย มันยาวมากนะครับ ตรงส่วนนี้ครับทบทวนกันนิดนึงเห็นไหมฮะ มีการ .ac.th ตรงนี้เป็นของสถาบันการศึกษา PSU ก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วตามด้วยอะไรต่างๆเต็มไปหมด ของจริงนะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงิน ลิงก์ต่างๆ URL ต่างๆ จะเป็นสีน้ำเงินพร้อมคลิกนะฮะ ทีนี้เมื่อมันยาวขนาดนี้ครับ จึงมีการทำเป็นตัวย่อนะฮะ Bitly ออกมาแล้วจะเหลือเพียงแค่สีเหลืองตรงส่วนนี้นะครับ https:// bit.
bit.ly/3axpggh ของจริงจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ พร้อมที่จะคลิกเข้าไปทันที นี่คือลิงก์ที่ย่อแล้วนะฮะ ลักษณะลิงก์ที่ย่อแล้วนะครับ มันจะเข้าไปอยู่กับ SMS ของเรา เมื่อเราเปิดเข้าไปในตัว SMS นะครับ มันมักจะมีลิงก์แปลกๆโผล่เข้ามา ตรงส่วนนี้ทุกท่านต้องระมัดระวังดีๆ เราไม่รู้ว่าลิงก์เหล่านี้มาจากไหน เพราะเราไม่ได้เห็นลิงก์เต็ม ความยากในการที่เราจะพิจารณาว่ามันปลอดภัยหรือไม่ จึงค่อนข้างเสี่ยงนะฮะ ดังนั้นถ้าจะให้ดีครับ อย่าไปยุ่งกับลิงก์ต่างๆ เหล่านี้ปล่อยผ่านไปเลยจะดีที่สุดนะครับ กรณีของลิงก์แบบนี้นะฮะ ให้จำไว้เลยนะครับ ตัว Bitly Link หากท่านไม่มั่นใจว่ามาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือจงอย่าคลิก เพราะหากว่าท่านคลิกไปแล้ว ท่านพร้อมจะเป็นเหยื่อของเขาทุกเมื่อนะครับ เพราะหากว่าท่านคลิกเข้าไปแล้ว ท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หรืออาชญากรออนไลน์ก็ได้ ตัวอย่างเช่นออกมาเป็นแบบนี้ คุณถูกรางวัลจับฉลากประจำเดือน เห็นไหมครับ จะมี Bitly Link มาให้เราคลิก พร้อมคลิกเมื่อไหร่ ท่านก็พร้อมที่จะเสี่ยงต่อการที่จะถูกอาชญากรโจมตีท่านได้